สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ กราบขอบพระคุณแม่เบสนะครับ ผมที่เมตตาน้องช้างนะครับ ผม กราบขอบพระคุณแม่เบสมากๆนะครับ ผมขอให้บุญกุศลครั้งนี้ กลับไปหาครอบครัวของแม่เบสนะครับ ผมร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะครับ ผมรวยแล้วก็ขอให้คุณแม่ รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ผมกราบขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ผม ที่เมตตาน้องช้างทั้งสองเชือกนะครับ ผมมา อันนี้ผลไม้ของเด็กหญิงดอกคูณนะครับ เมื่อตอนเที่ยงนะครับ ผมไหน ขอบคุณแม่เบสก่อน ขอบคุณแม่เบสก่อนจ้าสวยๆ เสียงหวานๆ เสียงหวานๆดังๆ ขอให้คุณแม่ ขอให้คุณแม่เร็ว จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง นะครับผม กราบขอบพระคุณแม่เบสมากๆนะครับ ผมที่เมตตาสองสาวนะครับ ผม ขอให้บุญกุศลครั้งนี้กลับไปหาครอบครัวของคุณแม่ร้อยเท่าพันเท่านะครับ ผมดอกคูณอร่อยไหม อร่อยไหมดอกคูณ ดอกคูณอร่อยไหมลูก อร่อยไหม โอ้ดอกคูณอร่อยอร่อย กราบขอบพระคุณแม่เบสมากๆนะครับ ผมที่เมตตาน้องช้างทั้งสองเชือกนะครับ ผม ขอให้บุญหนุนนำครอบครัวของคุณแม่ร้อยเท่าพันเท่านะครับ ผม ทำธุรกิจการงานอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะครับ ผมอย่างนั้นผมขอลงคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ผม ไหนขอบคุณแม่เบสก่อนเลยขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเลยจ้าสวยๆดอกคุณ ขอบคุณค่าก่อนโอ้โหหมื่นน่าได้กินแล้วนะครับ ผม อย่างนั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ